บะสู้ระหว่างด้านทีม Entity ครับกับทางฝั่งทีม Liquid นะฮะ งัดกันต่อ Alchemist มาเลยฮะวัตสัน Entity ครับเปิด Alchemist มาฮะ ท้าทายอำนาจมืดทีม Liquid มานะครับ Alchemist นี่คือเล่นไม่เป๊ะหลุด timing นี่ก็ เหตุผลเป็นหลายๆทีมนะฮะก็คือ คุมไม่อยู่ฮะ กลับมาลักไก่แบบเล่นเกมเร็วอะไรเงี้ย เอาไม่อยู่ก็ระเบิดไปนะ ได้ตรงฝั่งไซตัวนี้ น่าจะเน้นแพ็กทีมรองเท้าการเดียนอะไรประมาณนี้นะ snowball ปาดเข้าไปครับเอายาระเบิดใส่ตัวเองครับเปล่าฮะวัตสันโดนไอชาร์ดเกี่ยวเข้ามาอีกทีฮะ โดนเมลฟริก stun ครับ เรียบร้อยหรือเปล่าวัตสันไม่รอดครับโดนไซสวนไปฮะ ประมาทพี่ไซไปหน่อยครับ ล่างนี้วัตสันก็สวนนั่นไซต่อฮะเป็นมวยจังหวะจริงๆครับคู่นี้
Dire's courier has been
คอร์ดฟิตแมนครับระเบิดไปเรียบร้อยครับบ็อกซี่ control ลูกสมุนให้ดีครับ2-3ครับ5 นาทีผ่านไปล่างนี้ก็ไฟกันมาฮะ snowball หลงครับดึงยื้อสุดๆฮะ ต้องตัดสินใจเขย่ายาทิ้งไปที่ใส่ครับฝั่งนี้ก็ยอมโดนชนนะฮะ ฟิตแมนยกทิ้งไปก่อนแต่ tag team บททางด้านวัตสันครับ
About to fall.
วัตสันต้องการความช่วยเหลือ เขย่ายามาอีกแล้วรอบครับพยายามแยกออกจากกันครับเดี๋ยวโดน splash 2ฮะเมลฟริก stun ไปครับ
You're looking for Radiant's bottom tower.
กัดฟันตีมาต่อฮะด้านตัวของลูกอินิมาหมดไปก่อนครับตอนนี้โดนคืนหรือเปล่าครับ โอ้ลูกอินิมายิงยาวครับแล้วเฟดบอลมาตัด damage ปั๊ม stick สู้ ปั๊ม stick สู้ทางด้านฝั่งฟิตแมนบอกไม่อยู่แล้วดีกว่าแล้วแมลฟริก stun อีกหนึ่งทีไหม stun ยัดไปครับกระตุกอีกรอบแล้วก็ติ๊กอีกหนึ่งดอก โอ้โหดอกสุดท้ายไม่ตายผมรอดไปได้ฮะสรานทอสครับ วิสวอม โดดไป เลยโดดอีกหนึ่งครับโดดลงล่างเลยกันฮะ เหมือนจะอ้อมมาได้พอดีครับคลิปสวอมปิดครับ สายมันยังไม่ขาดครับมันก็เลย tracking ได้ฮะ ดูล่างอีกต่อฮะ ฝั่งบ็อกซี่ฟิชแมน เป็นยาวๆแล้วคริสวอมยันหน้าครับเดินเกมกันบ้างครับสตอมเมอร์ครับเป็นเดดโพเพนนี่คือต้องมูฟจังหวะที่แบบ มีบีเคบงบีเคบีอะ โลริงเดอร์ชนครับ ปาดพยายามแอร์โรยัดลงไปครับอัดมาที่ซอมเบอร์สตอมเบอร์เรียบร้อยไม่รอด7-7ครับผม ได้ตรงเอนติตี้แล้วก็ Liquid ครับ สโนบอลไปครับ อ้าวแอร์โซครับกะว่าจะโดนไทยครับผมแต่ไปโดนนั่นเขามีครับบล็อกไว้ก่อนฮะ ลาเวสวนลงหน้าตึกครับแต่ก็นี่ก็ชิวแคสซอนเคิลแล้วเวฟฟอร์ปาดผ่านเข้ามา โทบีครับแรกกันนั่นบ็อกซี่ครับ แล้วติดไซเกี่ยวมาที่ฟิตแมนฝ่านั่นอิสเนียครับยิงยัดไปครับอัดนั่นโลของคาโนมิครับแล้วก็นีชาแทงปิดฟิตแมนตายฮะ4เป็น3ตัวแรกกับ1ครับ
感谢大哥送的人头。Radiant are scanning for enemies. Dire's top tower is under
โรลลิ่งเดอร์ชนมาแอโร่พร้อมแล้ว ต่อขบวนงดงามครับผมแล้วก็โซนเข้าแทงย้ำต่อสตอมเมอร์ครับยังไงดีแบ็คโฮรวบเลยก็ใส่ เรียบร้อยไปครับ ลูบิกยังไม่เวล6ครับขาดอีกนิดเดียวเท่านั้นครับถึงจะก๊อปปี้ได้ครับแล้วนี้ไอชาร์ดมันเกี่ยวย้ำต่อ ยาวๆตัดด้านซ้ายไปแล้วแอโร่มาพยายามจะช่วยครับอีเซเนียแต่ไม่ไหวครับมิกกี้บดด้านฟิตแมนครับลูบิกตายสโนว์บอลชนไปเดียนโทปีย้ำหนึ่งครั้งวอร์พันต่อยดิสเบิลครับ อันหนักไทเตอร์อีกวิดีโอลาเวทได้ครับแต่ก็ไม่ทันเสียแล้วฮะเพื่อนตายหมด วัสันโดนแทงซอสบัคเคิล ถอยแล้วตอนนี้ ไทเตอร์ครับ มาเป็นรองเท้ากาเดียนแล้ว แทงไม่โดนครับแต่ว่าสตันยัดลงต่อวอร์พันต่อยปิดไม่ได้ครับไล่ตาต่อเดนฟิตแมน ก๊อปปี้ชิลแคลสไปครับได้เมื่อถึงกันหน่อยๆยกทิ้งครับฟิตแมน แอโลกวาดข้างครับกาว่าดิสเบิลให้เรนิชาก็ชิลแคลสปิดงานไปครับใส่ฟิตแมน ด้านบนมา โรลลิงเดอร์ชนไปต่อ แอโร่ตามเนี่ยวอลพันต่อยครับบ็อกซี่จัดการเล่นบอสสันมาเรียบร้อย โรลลิงเกมกิ้งฟานมาใส่ฟิตแมนก๊อปปี้โรลลิงไปครับแต่แทงตัดไปเลยฮะ ฟิตแมนระเบิดคาลูกบอลเลยครับผม
Bottom tower's about to fall. And there's a fortification from Radiant.
การเกี่ยวไม้โทบีครับ เวฟฟอร์มแต่ก็ต่อสโนว์บอล โดนเข้าไปไหมครับ โลนี่กันเดอร์ชนที่โทบียับต่ออีกรอบโทบีแตกพ่ายเอาเสือด้านฝั่งฟิตแมนครับฟิตแมนไม่รอดเทล โซเบอร์เคิลครับถอยกลับครับนิชา ตัดด้านล่างต่อครับมิกกี้ครับ โรลิงไล่มาครับที่ด้านวสันต์ มีจะเป็นเดินไปครับ ชิวแคสและหักล้อ เด้งเชือก ชนต่อยหนึ่งทีครับผมและแอโร่ยัดเซอร์เคิลแทงครับ แต่ไทเตอร์จะเข้ามาโดนสตันหยุดไว้ก่อนครับ จะเข้ามาราเวทวรพันธ์ต่อยตัดหลังไปครับที่ด้านเขามีเวฟฟอร์เข้ามาแล้วก็คอฟฟี่ครับ ด้านนี้ยกต้นยกซอยไปครับสโนว์บอลหุบช่วยไว้ก่อนครับหนึ่งสเต็ปครับเทอร์โซตัวของบ็อกซี่ครับคนนี้ยังไงต่อดีถอยกลับครับใส่ มียิงได้แล้วสตอมซอมเมอร์ครับไว้อยู่ฮะไอชาเกียวมาเดนฟิตแมน เวฟฟอร์มาเอาละครับผมจี้ครับฟิตแมนก่อนครับทำให้ใส่เนี่ยสามารถเข้าไปแบ็คโฮได้ครับ ยังไงต่อเอจิโซวิลเท่าหมดครับฟิตแมนเนี่ยต้องซื้อเกิดมาเลยครับเพื่อค้ำไว้ไม่ให้แบ็คโฮฮะ มอร์ฟิกเสียด้านเอจิสไปก่อนแล้วขึ้นมาสู้กันใหม่ครับ ไอชาร์ดมาครับ ฝั่งนี้ก็ก๊อปปี้ไอชาร์ดคืนไปซอฟเคิล บล็อกตัวเองก่อขอบนอกครับนิชาบิงเข้ามาชิวแคลครับเกี่ยวฮะ ไทยทางด้านสตอมเมอร์ต่อเนี่ยครับบอลพันต่อยใส่นั่นฝั่งฟิตแมนฟิตแมนได้แบ็คเลยฮะ ไล่จับดีมากครับทีม Liquid ฮะ แอโร่ครับเกี่ยวหลังลงหรือเปล่าฮะ โรลิงอันเดอร์ หน่วงกันไว้ครับรอไอชาร์ดหมดโค้งชนเลยครับโอ้นิชาจินตนาการรับเลือดชนแบบไม่หยุดยั้ง ไม่ให้ทางหน้าโดของโทบีได้ขยับแล้วครับไททันเตอร์ฮะ
Too scared of Radiant's top tower.
โหดจริงโหดจังครับ นี่มีการโค้งรอด้วยนะนิชารอไอชาร์ดหมด แต่ Liquid ก็ยังไม่ได้ขึ้นบ้านนะล่างนี้ครับจับตายไปที่สตอมเมอร์ ดูเลือดมาไซเลนยันลงต่อ ตีดิดอาร์มครับ ดูเลือดหมดทุกชาร์จแล้วด้วยครับสไซฟอนแล้วก็ปิดงานสตอมเมอร์ไปเรียบร้อย จับตายรัวๆครับตอนนี้ Liquid วอลพันต่อยครับสโนว์บอลปาดศอกครับทางด้านไทนี่ตีดครับมอฟฟิงนี้กันมอฟฟิงเปิด BKB ดับบิไซด์ไปครับฮาโรมิก็บิงหลบถึงหน้าโดของดับบิไซด์วัตสันครับปาดแล้วไงดี ไล่หรือเปล่าวัตสันเขย่ายามาเวฟฟอร์มหลบครับผมมิกกี้ผิวจัด และแบ็คโฮรวบตึงไปครับลาเวทเหยียบมาที่ซิเวลแบ็คโฮ ยังไงดีครับไม่มีลูบิกครับสบายสบายครับแบ็คโฮไปเลยครับแรกๆอันติครับฟิตแมนสตอร์เมอร์คาร์มีครับเรียบร้อยดีนั่นวัตสันสตันไปที่นิชาแต่นั่นมิกกี้ครับเวฟฟอร์มปาดมาอันสต็อปเอเบิลฮะ แน่นๆจัดๆแล้วครับยึดทางด้านเอาโพสมาแล้ว GG เลยนะโอ้โห สู้ไม่ไหวครับเอเนตี้ Liquid มันแกร่งเกินใจจะอดทนจริงๆ
The Radiant ancient lies in ruin.
ตอมเมอร์นี่โดนหนักครับเกือบตายนี่สติ๊กกี้ในปลามนี่กดหน้าเนตยาวๆเลยครับนิชา ทำเดือดนะทำเดือดทำตึง ยังดีไม่เวล2ไม่งั้นนิชานี่อาจจะอัพเฟรมเบรกมาเกี่ยวครับแล้วไฟเผาแล้วนั่นสตอมเมอร์ตายฮะ หยอดมาต้องบูลลี่ต้นเกมแล้วฮะ ทางด้านไซครับแตกพ่ายครับ โดนดูดสเตนจนเลือดไม่ค่อยมีฮะ แล้วโดนมาซี่เหยียบแล้วก็ต่อยครับ ไอชาร์ดเปิดมาสโนว์บอลชนอัดนั่นฝั่งโทบีครับโทบีแตกพ่ายครับ อุ้ย บ็อกซี่ไอชาร์ดบ็อกสตอมเมอร์ฮะผิวจัดครับแต่โดนลูบิกเกี่ยวไว้อยู่ฮะ แม่เกือบหนีได้ครับบ็อกซี่ อุตส่าห์โชว์เก่าเกมนะ เฟรมิงลาโซ จากไปครับ ซับเบิลถอยออกครับไอชาร์ดเกี่ยวสตอมเมอร์ไว้ไม่รอดครับจะเข้ามาป่วนสแต็กเขาฮะกลับกลายเป็นตายเองครับ ซึ่งงั้นนะฮะ
He's wrong. Dire's middle tower.
ไรครับ
Radiant's bottom tower is under
ตีเข้าไปใส่อินเซเนียยกมาเทเลคาสิ เป็นนี้เกี่ยว2ครับผมโรลลิ่งปิดงานเลยแล้วกันนะ อุ้ย
Jax thinks Radiant's bottom tower is
ไอชาร์ดบล็อกไว้ ครับอินเซเนีย
Radiant are scanning for enemies.
จะรอดหรือเปล่าจูกไปครับสโนบอลหลบจังหวะนี้หลบหนีการจับกบแต่โดนเกี่ยวเยอะดูซ้อนก็แทงเบี้ยวโอ้โหแต่ทางด้านฟินแมนก็ต้องปิดงานแล้วครับ
Radiant's bottom tower has fallen.
แล้วตรงนี้วางทูโซนไว้ครับไฟไฟถอยไปก่อนครับนีชา เสาซอมบี้ก็ไม่มีคนเคลียร์ ทางด้านสตอมเมอร์ดีนายที่มีครับไม่ให้ตังค์แต่หน้าโนของฝั่งฟิตแมนก็ตายครับบี้หนักไปหน่อยเขามีโดนสโนว์บอลครับไม่ให้วาร์ปกลับคันนี้
谢大哥。
บ็อกซี่วอลพันต่อยที่สตอมเมอร์ ชิวแคสหนึ่งหนึ่งไว้เวฟฟอร์มมาด้านทีมไซด์กับมิกกี้มาถูกเวลาอีกแล้วครับทีเด็ดมอฟฟิงด้านทีมไซด์ มา
That middle tower full?
อีกหนึ่งทีสติ๊กกี้ในปาล์มนวดไป2ทีก็แตกพ่ายแล้วครับดับเบิลคิวของด้านฝั่งนิชาครับคิลลิ่งสปรี นี่ แหละฮะพลังแห่ง
Dire's middle tower is under attack.
การวาร์ปซ้อนครับของทีม Liquid ครับ
Jax thinks Radiant's bottom tower is a
มอฟฟิงก็น่าจะบิวเดิมครับแมนตัสสไตล์ ไลแคนก็เป็นเฮฟโอเวอร์หลอดครับปล่อยรุ่นมาครับวันนี้มอฟฟิงเวฟฟอร์ไปแล้ว ก๊อปปี้ใครดีฮะ ไม่รู้จะก๊อปปี้ใครก็โดนต่อยรุ่นจะตายครับโดนลุมขนาดนี้ ถือว่าเป็นการตัดเงินทางด้านมอฟฟิงได้ดีครับเอนติ
Amazing what you find lying around.
ตี้ หมอจะมาเสร็จครับ คอมมาดิเซเบิลไม่ทันนะ จะจับล็อกเฟรมิงแลสโซ่หน่อยครับไม่โดนมอร์ทไม่เสร็จแบบเต็มเวลา ไปไฟรอครับนีชาแต่ป้อมสองครับจะได้เลยนะฮะ บ็อกซี่ตายครับอินเซเนียโดดออกครับ
Dire's top tower is about to fall.
และอินเซเนียก็ไม่รอดฮะ ไว้แล้วก็แบบนี้ บุกกันแหลกเกิน
Dire's top tower has fallen.
ไปครับทันทีที่ทิ้งเลนปุ๊บไลแคนครับถล่มป้อมแตกเลยฮะ
Dire with the
มิงลาโซกระชากครับ จะได้โซโลคิวเฟรมเบรกครับเกี่ยวมา
感谢大哥送的人头，
ดันลึกไปหน่อยครับโชบิโดนเซอร์ไพรส์ครับจากด้านนีชาครับ
小心哦。
มีบูทวาร์ครับวาร์ปเติมได้ตลอดฮะ โบราผมแล้วก็อินสเต d เบิลฮังเกอร์ แทงตัดลุยมุมออกไปก่อนนะ
Is Dire
โรลลิ่งไปเลยครับสวนทางด้านสโนว์บอล ชนเกี่ยวย้ำต่อที่บ็อกซี่ บ็อกซี่พยายามขวางไว้ แล้วตอนนี้ชิวแคลสเกี่ยวไม่โดนบ็อกซี่ บัลเกิลแทงครับโยกหลบอีกนิดหน่อยครับพิวๆครับบ็อกซี่ รอคูดาวสโนว์บอลแท็กทีมครับง้างรอฮะใครเข้ามาใกล้วอลลัดพัน การมาสโนบอลครับเอาสตอมเมอร์เลยครับเสียเหลี่ยมนั้นบ็อกซี่ครับสวนเลยฮะ มาดึงครับผมบอลไม่เสร็จครับ หยอดไปอัดหนักครับที่ด้านของวัตสันครับ รถพันปล่อยทิ้งไว้ก่อนครับทางด้านฝั่งฟิชแมนครับเหยียบไฟแล้วก็ละลายครับผู้ด้านวัตสันไปครับโรลลี่กันเดอร์เข้ามาเกี่ยวครับใส่ด้านอีเซเนีย ก็เก็บงานคืนกันไปครับแต่เสียท่านมาซี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับมาซี่กำลังเอาฟูรี่ครับแบบรวดเร็ว
感谢大哥送的人头。
โอ้ยเชเดอร์เกี่ยวกันไปบอกแล้วนี้แปลงร่างกันยกมาต่อฮะมอร์มิเซตครับอัดไปแล้วมอร์มิเซต ยิงมาครับเฟมิงลาโซล่าครับไลแคนตายไปก่อนฮะ ฝั่งนี้ติดขอบปนเลยครับบ็อกซี่บ็อกซี่วอลพันต่อย ด้านนี้งัดกลับลงมาครับภาษาจากการบ็อกซี่ครับส่วนสตอมเมอร์ครับโรลลิ่งเดอร์ปาดอีเซเนียไปแล้ว เฟรมเปครับงัดมาหนึ่งทีครับ
Oh, Dire's courier is so dead.
ไล่มาแล้ว คุกกี้ดีดมา ช่วยกันไว้ก่อนโดนออกไปครับอีเซเนีย เกือบโดน rebound เยอะชิวแคลสครับหน่วงมาที่นั่นบ็อกซี่บ็อกซี่ไม่รอด ไล่กันแบบไม่อยู่จริงๆ
Did Radiant's Don't answer that.
สกอร์เป็น 12-11 ครับ เอาตีแล้วโรชาครับเอ็นทิตี้ครับ เอาละ pick off ไปได้ปุ๊บเอาเลยฮะ
Radiant's bottom tower is under attack.
double damage นะนิชา เข้ามาจี้จากันนิดนึงฮะ สกี้เดปาเฟรมเบครับโรลลิ่งเดอร์ครับบีเคบีครับเผาไป ทางด้านนี้โดดออกครับวัตสัน มาด้านมอฟฟิงโดนไขหนักครับ โอ้ยแล้วมอฟฟิงสเตนหายครับมอฟฟิงแตกบ้าเอจิเป็นของสตอมเมอร์ครับร้านโลชาด้วยครับอ้าวงานหยาบครับแบบนี้มอฟฟิงตาย แลกกันมาซี่แต่เอจินอยู่ที่หน้าสตอมเมอร์ไปครับด้านของฟินแมนก็จัดการอิสเนียไปแล้วไซนี่ถอยไปเลยฮะ ไฟไฟครับเฟมิงลาโซ่ครับ BKB เปิดมา วอลลันพันต่อยยาวต่อครับโดดออกแล้วโดนดิดอาร์ครับมาซี่ไม่ได้ต่อยครับเปิดอันลิชมาต่อยเอาเลือดไว้นิดนึงครับ ยกเทเลกันซิสมาเอาตัดเรื่องนิชาได้ครับ ได้โด Liquid โถมไม่ไหวครับ หน้าป้อมสองฮะ ฝั่งนี้ก็คุกกี้ออกไปครับอิเซเนีย จิมประกาศบอกวิสเตดี้บ้าครับก็จัดหนักเนี่ยคราวนี้ย้ำต่อฮะ เอจีนหมดกันไปครับสตอมเมอร์ครับด้านซ้ายถอยก่อนฮะ แบร์ไรเดอร์ครับโอ้โห24ทีออกตาลินขอลด cooldown กันจัดๆฮะ คิวไกลด้วยครับล่าตัวละ250นี่แหละฮะ เวฟฟอร์มมาครับเก็บหน่อยแล้ว250 210 210เป็นตัวล่อซื้อเอาแล้วเฟมิงลาโซ่กระชากมาซี่ไปไกลที่สุดครับ ได้ฮิวมาก็มาซี่เลือดเต็มอยู่ มาซี่ยังไม่ได้เปิดทางด้าน ulti ครับอลิชหมอได้เมื่อกี้เสร็จมาครับ ใส่เต็มเลยครับทางด้าน Liquid ก็ไข skill ออกเหมือนกันแล้วนี้ครับละลายคู่ไปเลยครับ ทางด้านอันดาอิงแล้วก็แปงโกบีเคบีเปิดวิ่งครับวัตสัน โอ้ไข skill มันมากครับตอนนี้ Liquid แล้วก็จอ tower tier 2 mid lane ต่อด้วยนะฮะ
Do Radiant want their middle tower to fall?
ด่านนี้เป็นมิกลาโซ่กระชากมาละลายคาร์มิไปก่อนครับ รอโลชากันครับอีก1 นาที 20 วิครับ ตีดมาเกี่ยวครับ เปิดอันลิชมาจะต่อยด้านซ้ายครับเจอเฟรมเบรกน็อกทิ้งไปแล้วโอ้โห แล้วโรลลิ่งอันเดอร์กับอันลิชไปฟรีด้วยฮะจังหวะนี้ของเอนติตี้ครับ ทำไม Liquid มันเก่งขึ้นไปเรื่อยๆวะเนี่ย เวฟมาครับแล้วก็ตีทางด้านของ tower ตามด้วยบาแลกบาแลกละลายอย่างว่องฮะ โอ้โห ละลายอย่างว่องครับลูกของบรูนมาเทอร์นี่ซอยยิกยิกยับยับ ไป backdoor position ครับตอนนี้ ต้องรอกีบดันก่อนฮะ บาแลกล่างเอตี้ครับหายไปเลยฮะเงินของด้าน Liquid ครับนำอยู่ 14K ครับ เอามาจังหวะนี้ครับไฟเผาแล้วครับทางด้านเซเนียเปิด BKB เกี่ยวกับชากหัวหมอทพิเศษครับยิงฟรีครับทางด้านอีเซเนีย นิชาครับเอาไฟสโตนไว้ให้ครับมิกกี้ก็จ่าย BKB ไปแล้วเฟรมเบรกน็อกไม้เนี่ยโทบีครับโทบีจะโถม ผมไม่ได้ครับ โอ้โห
Radiant's bottom barracks has fallen.
บาบรูนมาเทอร์นี่ก็ถล่มบ้านด้านล่างครับยับยับเลยครับ เป็นบอลปากก็มาเอานิชาครับแสดงในจิตไปได้ครับบีคบีข้อเอจิตไปเลยฮะ สวยจัดครับตอนนี้โดนขโมยเอจิตไปอีกครับอุตส่าห์ปั้นมาสบายๆครับโรลี่เดอร์ดีครับสตอมเมอร์ อันนี้ไหลมาครับมิกกี้ มิกกี้ยิงเสาครับมีแต่ตังรวยๆเฟมิกลาโซ่กระชากครับที่สตอมเมอร์สตอมเมอร์ รอดหรือเปล่าหลุดรอดไปได้แล้วทีนี้มาซี่เขามาต่อยลูดเสนั่นของอีเซเนียอีเซเนียตายครับมิกกี้รีสแตทสู้เขาเฟฟฟอร์มขึ้นไฮกราวก่อนฮะ หักบอร์ดหักเซนตรงเซนที่ไว้หมดแล้วตอนนี้ครับ นิชาเสียเดนเอจิสไปครับเกิดขึ้นมาใหม่ครับลุยต่อยครั้งแต่นั่นมิกกี้ครับผมก็โดนมาซี่ต่อยลูดตายเหมือนกันฮะ ด่านนิชาไม่รอดหมดแล้วทีมไว้เลยครับ Liquid เนี่ย จังหวะดึงจังหวะช้าไปนี่ครับอ้าวนิชาก็ฝากครับ damage เวทดอกสุดท้ายก็เผาทางด้านฝั่งโทบีตายเหมือนกันฮะ
Dire are scanning for enemies.
โรลิงเดอร์ปาดครับ หนักเข้าไปครับทางด้านของฝั่งซ้ายครับแต่คุกกี้ถอยออกมาครับหลบโรลิงเดอร์ ไหลแค่แปลงล่างครับแล้วก็ไล่จี้ไปนั่นนิชาก็เปิดไฟไฟไต่เทอร์เรนเล่นเลยฮะตามไม่ได้ครับไหลแค่แบบนี้ โอ้แล้วตอนนี้หน่วงมาที่มิกกี้เปิด BKB ได้ทันครับยังไงต่อ เวฟฟอร์มออกไปได้ครับมิกกี้ครับใช้ skill แบบหนักๆเลยครับตอนนี้ แปลงร่างเฟสโกเลมนี่ amplify damage เยอะครับ Liquid ต้องรอก่อนแล้ว Liquid ใช้โอกาสนี้ครับ จับล็อกวัตสันครับที่แหลมๆมา วัตสันยังไงครับโดดดึงผ่านไปต่อยมิกกี้ได้เปล่า แทงนิซามาทางด้านสตอมเมอร์ครับสตอมเมอร์ถอยไปเฟรมเบรกเกี่ยวมาครับนิชา นี่เผายาวๆนี้สตอมเมอร์ฟิตแมนครับวัตสันละลายหมดครับแล้วตามต่อด้วยกันนั่นเขามีครับลิวเชดเดอร์ยิงเจาะเข้าไปคุกกี้ทับลงที่โทบีทีมไว้กับคืนนะ double kill ด้านฝั่งอิเซเนียครับ Liquid ก็อัปเกรดตัวเองครับ รัวๆเหมือนกันครับทุกๆ team fight เรียนรู้จากความผิดพลาดครับแล้วก็บทฝั่งตรงข้ามจบมันไปฮะ ไม่ตายสักตัวครับ Liquid ครับส่วน Entity ทีมไวครับหมดดง ขึ้นมาตีนะ tower ต่อฮะตอนนี้ ลูเชเดอร์เจาะกอกันไปเคลือบครับ
Radiant's middle tower is under attack.
อาจจะ end กลางเลยครับตอนนี้ดูท่าทางแล้วดูลักษณะท่าทางแล้วหลอกให้เคลือบครับแล้วก็ end กลางเลยฮะ ไม่ตีไม่รีรออะไรทั้งสิ้นครับลูบิกซื้อเกิดครับใน play นี้มีแค่ลูบิกกันบ้าครับด้านฝั่ง Liquid ขอจบเกมดีกว่าครับไม่ปล่อยให้มาซียืดเยื้อไปแบบนี้แล้ว โอ้โห snowball มาลากออกมาเลยครับแล้วก็เฮกเปิดไป scatter ครับ GG well played เป็นด้าน Liquid ครับเก็บไป 2-0 จาก Entity ครับ แต่ใคร
The Radiant Ancient lies in ruins.
จุ๊บเหม่งไม่ได้ไปต่อครับ